สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคการทำภาพ Banner แบบเน้นสวยๆหวานๆสำหรับสาวๆช่องที่จะเน้นสวยๆหวานๆนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเลือก ฉากบล็อกสีหลังคาบ้านที่หน้า Facebook ก่อนเลยค่ะ ใครยังไม่มีนะคะเข้าไปเลือกได้เลยจ้า เข้ามาค้นหาคำว่าแจกฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะและเลือกไปที่คำว่า ปกช่อง YouTube ค่ะ จะมีรูปแบบสีของปกช่อง YouTube เยอะมากๆเลยนะคะ ให้เลือกดูค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทำสีชมพูหวานแบบนี้ค่ะ คือต้องการแค่สีหลังคาบ้านเป็นสีชมพูม่วงแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเปลี่ยนรูปข้างในค่ะ กดบันทึกรูปภาพไปนะคะ แล้วเข้าไปทำที่โปรแกรม PicsArt ค่ะ กดเครื่องหมายบวกข้างล่างตรงกลางนะคะ เลือกสีชมพูที่เราต้องการคลิกกากบาทภาพโฆษณาออกนะคะ นี่คือฉากที่เราต้องการสีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำ Banner แบบขาวๆ สวยๆ คลิกไปที่คำว่าเพิ่มภาพถ่ายค่ะ เลือกภาพถ่ายฟรีค่ะ อยากได้ฉากสีขาวเท่านั้นนะคะ พิมพ์คำว่า white ค่ะ white background นะคะ อยากได้แค่สีขาวเท่านั้นค่ะ เลือกสีนะคะ แล้วกดเพิ่มค่ะ นี่นะคะ เราได้สีขาวแล้ว ให้เราลดขนาดสีขาวเท่ากับกรอบ Banner ข้างในนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นเท่านี้ค่ะ มันจะเห็นพื้นที่เท่านี้นะคะ ทีนี้นะคะจะพาทำสำหรับสาวสายสวยหวานนะคะ วันจะเน้นดอกไม้สีสวยๆหวานๆ และเอามาทำเป็นภาพ Banner โฆษณาช่องเราค่ะ คลิกสติกเกอร์นะคะ พิมพ์พิมพ์คำว่า flower ค่ะ มันก็จะเกิดรูปดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ แล้วมันจะมีหลายโทน หลายสี หลายแบบ วันนี้จะพาทำแบบ art art เป็นดอกไม้คล้ายๆกับภาพวาด หรือภาพ paint นะคะ หน้าจอที่เห็นผ่านไปเมื่อกี้นะคะ เต็มจอเราจะเห็นได้ในเว็บไซต์นะคะ หรือคอมพิวเตอร์ค่ะ นี่นะคะ เน้น เน้นสไตล์แบบนี้นะคะ คล้ายๆภาพวาดค่ะ เลือกมาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูต่อที่คำว่าสติกเกอร์ค่ะ คือโทนลักษณะนั้นนะคะ เป็นสี สีคล้ายๆกับภาพวาดค่ะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ ลองดูภาพที่คล้ายๆกันค่ะ คือเวลา PicsArt เขาทำคอลเลกชันดอกไม้นะคะ เขาจะมีดอกไม้ที่คล้ายๆกันเยอะค่ะ เราก็จับมันมา match เข้าด้วยกันนั่นเองนะคะ มีดอกทานตะวันด้วยนะคะ นี่นะคะ ดอกสีนี้แต่ว่าสีเขาแบบคนละโทนกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเพิ่มนะคะ คลิกมาไว้ก่อนนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบดอกไม้ทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาไปแต่งเป็นอะไรได้บ้าง อ่า ดอกคล้ายๆกับ อะไรนะคะ ลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์ คลิกไว้ก่อนค่ะ เลือกไว้ก่อน คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเลือกดอกไม้ที่เราชอบนะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ คลิกไปไว้ให้เป็นโทนสีเดียวกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดวางค่ะ สาวๆ สายสวยหวาน ห้ามพลาดเลยจ้าวันนี้ เดี๋ยวนะคะ อยากได้ดอกที่เป็นแบบดอกเล็กๆ กิ่งก้านประมาณนั้นนะคะ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ สีขาวดำค่ะ เอามาเป็นแบบอาร์ตอาร์ต เดี๋ยวขอเข้าไปเลือกต่อนะคะ นี่ค่ะ อยากได้ก้านๆแบบนี้ค่ะ แบบก้านแบบนี้ แล้วก็คือจะทำแบบโทนอาร์ตอาร์ตนะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเลือกก้านสีเขียวอีกก้านหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นภาพที่เราจะเอามาประกอบกันนะคะ จะเน้นสีหวานๆ ขอเลือกสีชมพูอันนี้ก่อน เดี๋ยวจัดวางในตำแหน่งอื่น ลองลองเปลี่ยนอันนี้ดูนะคะ เลือกเอฟเฟกต์ ลองเปลี่ยนให้เขาเป็นสีชมพูดูค่ะ ลองดูนะคะว่าใช้ได้ไหม โอเคค่ะ ก็จะมีดอกไม้สองโทนนี้นะคะ ทีนี้เราก็ถึงขั้นของการจัดวางแล้วจ้า อันนี้นะคะมันเป็นความโค้งของ เอ่อ เข้ามุมนะคะ วันจะจัดวางไว้ตรงมุมที่เราจะเห็นบนมือถือค่ะ บนมือถือเรา เราจะเห็นแบบนี้นะคะ เราจัดวางก่อนแล้วก็ทำ Copy เลยค่ะ ให้มันมีซ้ายขวานะคะ จัดหมุน เอ่อ พลิกด้าน นี่ค่ะ แล้วก็จัดวางในมุมเดียวกันนะคะ ให้มันเห็นบนมือถือเป็นมุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนดอกไม้สีส้มเอามาไว้ มุมนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านหมุนนะคะ ให้เขาไปบานอีกด้านหนึ่ง บานเข้าหน้าจอ แบบนี้นะคะ เอาไว้ตรงมุมเลยดีกว่าค่ะ ขยายสีชมพูให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้มันอยู่ตรงมุมค่ะ อืม ไม่เนียนนะคะ เอาสีชมพูสองสีเลยค่ะ ทำสำเนานะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ให้มันอยู่ในมุมเดียวกันนะคะ ทีนี้ถึงถึงขั้นตอนของการใส่องค์ประกอบค่ะ วันจะไปเลือกรูปตัวเองนะคะ คลิกไปที่เพิ่มภาพถ่ายค่ะ เลือกรูปตัวเองสองรูปนี้นะคะ คลิกไปค่ะ เลือกเริ่มที่รูปแรกก่อนนะคะ ขยายรูปให้ใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำรูปแบบใส่กรอบนะคะ เลือกตัดรูปฟรีเมนูคำสั่งด้านล่างค่ะ แล้วร่างรูปนะคะ ใช้นิ้วร่างรูป พื้นที่สีแดงคือเราจะตัดรูปนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ขอบรูปเป็นสีขาวได้นั่นเองนะคะ ใช้การตัดแบบนี้นะคะ เก็บรายละเอียดด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกลูกศรขวามือด้านบนค่ะ แล้วก็คลิกบันทึกค่ะ แล้วเราก็เลือกขอบขอบรูปด้านล่างนะคะ เราเลือกใส่ขอบเป็นสีขาวค่ะ เราก็ย่อภาพนะคะ ให้เล็กลงพอที่จะเอามาอยู่ในกรอบของเราได้นะคะ ทีนี้ก็จัดวางค่ะ จัดวางให้อยู่ในพื้นที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้ใบไม้ที่เหลือนะคะ นี่วันจะเอาดอก อืม ดอกอะไรคะ เรียกว่า ลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ค่ะ เดี๋ยวลองเลื่อนลาเวนเดอร์มาไว้ข้างหน้าดูนะคะ อ่า เลื่อนขึ้นค่ะ เอาเลื่อนลงดีกว่าค่ะ งั้นไว้ด้านหลังรูปนะคะ ไว้ด้านหลัง อ่า ดอกไม้สีชมพูด้วยค่ะ โอเคค่ะ ให้เห็นแบบมุมนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดวางตำแหน่งที่เหลือ เดี๋ยวนะคะ อ่า ลองคลิกรูปนี้ ลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูดูนะคะว่ามีไหม แล้วก็คลิกเลื่อนดูนะคะ อ่า สีชมพูค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ โอเค เราได้ดอกไม้เป็นสีชมพูแล้วค่ะ แล้วก็เส้น เส้นอันนี้นะคะ เราเอาไว้เป็นสีดำอาร์ตอาร์ตค่ะ ทีนี้เราก็จัดวาง สีเขียวรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าแล้วนะคะ คลิกออกไปค่ะ แล้วก็เอามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้วันจะเอาเฉพาะตัวตัวเองนะคะ เลือกตัดรูปฟรีค่ะ เลือกครอบรูปตัวเองนะคะ วันนี้จะทำ Banner แบบเห็นเต็มในจอคอมพิวเตอร์นะคะ และเห็นบางส่วนในมือถือค่ะ ร่างให้เนียนๆนะคะ เวลาที่เราร่างครอบรูปที่เราต้องการจะตัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดลูกศรขวามือด้านบนค่ะ กดบันทึกค่ะ แล้วก็เลือกขอบค่ะ ใส่ขอบเป็นสีขาวนะคะ คือจะเน้นสีหวานๆนะคะ เสร็จแล้วเลือกพลิกหมุนด้านล่างค่ะ กลับรูปนะคะ ให้หมุนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาจัดวางในตำแหน่งอีกด้านหนึ่งของรูปนะคะ การปรากฏภาพแบบนี้เราจะเห็นในหน้าจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ส่วนในหน้าจอมือถือเราจะเห็นแค่ตรงกลางเท่านั้นค่ะ ทีนี้ในบริเวณตรงกลางนะคะ วันจะเลือกเอารูปมาทำเป็นโลโก้ค่ะ เลือกรูปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำสำเนาค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้รูปสองใบนะคะ เอามาวางตรงนี้ค่ะ โลโก้รูปของเรานะคะ Banner รูปของเราอันนี้จะออกแนวสวยๆหวานๆค่ะ ทำก๊อปปี้รูปดอกไม้สีชมพูอีกอันนึงนะคะ อ่า ดอกสีดำ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เลื่อนลงดอกไม้สีชมพูไปค่ะ เพื่อที่จะคลิกสีดำมานะคะ เลื่อนสีชมพูขึ้นค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมี รูปดอกไม้สีดำนะคะ เอามาวางให้มันเป็น art art จ้า เสร็จแล้วนะคะ ทำสำเนาค่ะ เอาไปไว้ด้านหลังอีกรูปหนึ่งนะคะ ให้มันมีความ balance กันค่ะ กดลงเลื่อนลงไปไว้ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ ออกแนวสวยๆหวานๆเลยค่ะ ส่วนรูปขอบด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาคลิกลบทีละรูปนะคะ ตอนนี้เรามาใส่ตัวหนังสือกันก่อนค่ะ วันจะทำเป็นช่องมาดามบ้านนานะคะ เดี๋ยวขอคลิกเลื่อนตำแหน่งของรูปดอกไม้แต่ละรูปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกดยางลบค่ะ ลบส่วนด้านล่างออกนะคะ ในกรณีที่เราจะไปดูรูปบนมือถือ อ่า บนจอทีวีจะได้เห็นชัดๆนะคะ คลิกดอกไม้ทีละรูปแล้วก็ลบพื้นที่ที่เกินออกไปนะคะ แล้วก็คลิกอีกรูปหนึ่งนะคะ เลือกยางลบค่ะ นี่นะคะ แนว Banner แบบสวยๆหวานๆค่ะ รูป รูปนี้เดี๋ยวทำ Copy อีกหนึ่งรูปนะคะ ทำสำเนาค่ะ เพื่อที่จะมาวางอีกข้างหนึ่งให้มัน balance กันนะคะ เสร็จแล้วกดถอยลงไปด้านล่างค่ะ แบบนี้น่าจะโอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อืม คลิกรูปดอกไม้ซ้ายมือค่ะ ลบส่วนที่เกินออกมานะคะ บนล่างค่ะ เราก็เช็ครายละเอียดดอกไม้อีกดอกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเติมตัวหนังสือแล้วค่ะ วันจะเริ่มเลือกเติมตัวหนังสือแบบบนบอร์ดนะคะ เราพิมพ์เอ่อกดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า text box ค่ะ เลือกหาบอร์ดหรือว่ากรอบตัวหนังสือนะคะ แบบแนว paint paint หน่อยนะคะ เป็นสี paint แบบเอาเอาสีวาด art art เนียนๆ ลองดูลองดูค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ สวยเลยค่ะ เป็นดอกไม้ ลองคลิกดูก่อนนะคะ อ๋อ มันจะเป็นใสๆอย่างเดียว มันควรจะอยู่บนสีล้วนนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ หาบอร์ดที่เป็นสี paint ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ paint paint แต่ว่าสีนี้ไม่สวยค่ะ เนี่ยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ คลิกค่ะ สีม่วงนะคะ เราเอามาวางไว้ก่อนค่ะ วันจะไม่เอาสีม่วงนะคะ ลองกดไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ คลิกสีม่วงแล้วลองเลื่อนหาสีอื่นดูนะคะ ว่ามันเปลี่ยนสีได้ไหมนี่นะคะ เอาออกชมพูชมพูค่ะ อ๋อ มันก็จะเป็นโทนสีม่วง อันนี้อ่ะเจอแล้วค่ะ ชมพูค่ะ ชมพูเข้มไป นี่ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาคลิกตัวหนังสือค่ะ ใส่ข้อความค่ะ ใส่คำว่า วันจะเอาไปทำ ภาพ Banner ของมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ใส่เงาค่ะ คือตัวหนังสือที่เราเลือกใช้นะคะ ใช้ฟอนต์ธรรมดาก็พอค่ะ เพื่อให้มันโดดเด่นแล้วก็เห็นชัดนะคะ ลดขนาดลงค่ะ นี่นะคะ มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ YouTube ค่ะ พิมพ์หาคำว่า YouTube นะคะ เอาที่เป็นช่องค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกขอบค่ะ ใส่ขอบสีดำนะคะ ให้มันเด่นขึ้นแล้วก็เอามาจัดวางในมุมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คตำแหน่งด้วยกันนะคะ คือเวลาเราจัดทำภาพ Banner เราต้องมองซ้ายและขวา ให้มันแบ่งออกเป็นห้าส่วนนะคะ แล้วเราตกแต่งแค่สามส่วน ห้า ในจอนะคะ เดี๋ยววันแคปให้ดูค่ะ เวลาเราจัดวางภาพนี้เห็นเต็มบนคอมพิวเตอร์ แต่จะเห็นบางส่วนในมือถือเท่านั้นนะคะ นี่คือพื้นที่ที่จะเห็นบนมือถือและ iPad ค่ะ รอดูนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมข้อความอะไรเพิ่มไหม จะใส่กดกระดิ่ง ปุ่มกระดิ่ง กดกระดิ่งค่ะ เลือกหาสัญลักษณ์ที่มันเด่นๆ มองเห็นชัดเจนนะคะ ลองเลือกอันนี้ดูค่ะ เอามาใส่ดูนะคะ มันกลืนมากๆเลยค่ะ ก็กากบาทออกไปค่ะ ไปหาอีกนะคะ มันมีหลายแบบมากเลยค่ะ อยากได้ที่เป็นสีเข้มๆ มองเห็นชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ เลือกอันนี้ค่ะ แล้วก็เอามาจัดวางค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Banner สายสวยหวาน ทีนี้เราทำการแคปหน้าจอนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าเวลาเราเอาไปลงจริงๆนั้น มันจะเป็นแบบไหนค่ะ ทีนี้นะคะ ภาพหน้าปกช่องของเราจะเป็นสีชมพูบานเย็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ภาพ Banner จะเป็นสีขาวใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ แล้วเราไปดูกันจ้า เวลาเราใส่เปลี่ยนปกช่องนะคะ แนะนำให้ทุกคนพยายามใช้
งานไม่มีอะไรสูงหรือต่ำ
ยูทูบ ดอท คอมนะคะ
อยู่ที่
แนะนำให้ทุกคนใช้ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ เพราะว่าในอนาคตเราจะได้ใช้อันนี้เป็นหลักนะคะ ทีนี้เรากดเข้าไปตรงภาพ Banner เก่าของเราค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ มันจะเข้ามาสู่หน้าปรับตกแต่งช่องอัตโนมัติค่ะ คลิกคำว่าเปลี่ยนนะคะ เลือกคลังรูปภาพนะคะ เลือกรูปที่เราทำไว้จ้า กดใช้นะคะ นี่คือรูปที่เราทำไว้ มันจะถูกตัดเกินไซส์ไปเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะวิธีการว่าทำไมไม่ให้บล็อกรูปเอาไว้ เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาไปปรับไซส์ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้องไปเลื่อนคำว่า YouTube ขึ้นแล้วก็ชื่อช่องขึ้นนะคะ เราไปดูค่ะ กดยกเลิกไปก่อนนะคะ เข้ามาที่ PicsArt อีกหนึ่งครั้งค่ะ เลือกเลื่อนไซส์ตัวนี้ให้เล็กลงนะคะ กดขึ้นไปแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ เลื่อนขึ้นค่ะ แล้วก็เลื่อนแถบมาดามบ้านนานะคะ ขึ้นค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำวิธีการแคปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ของช่องที่เน้นสวยหวานนะคะ แล้วเราล็อกสีหลังคาบ้านเป็นสีชมพูได้ค่ะ หรือว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากได้สีอื่นก็ล็อกสีเปลี่ยนได้นะคะ วันนี้ขอใช้ Banner ขาวสวยหวานไปก่อนค่ะ เราเข้ามาเปลี่ยนปกเหมือนเดิมนะคะ คลิกไปที่คลังรูปภาพ เลือกรูปที่เราปรับไซส์มา นี่ค่ะ อืม ตัว YouTube ยังกินหายไปอีกนิดนึงนะคะ งั้นขอไปปรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลื่อนคำว่า YouTube ขึ้นนะคะ ที่ PicsArt ค่ะ ปรับให้เล็กลงก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกดค่ะ แคปเหมือนเดิมนะคะ ในกรณีที่เราอาจจะได้มาปรับฉากหลายรอบนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองค่ะ กดเสร็จสิ้นบันทึกไปที่หน้าที่เราจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปที่ Safari ค่ะ เลือกเปลี่ยนเลือกคลังรูปภาพ เลือกภาพที่ปรับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันจ้า นี่คือไซส์ที่เราปรับแล้วนะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยกันนะคะ ไปที่มาดามบ้านนาหน้าช่อง กด Refresh อัปเดตหนึ่งครั้งค่ะ ยังไม่มานะคะ อ้อ เดี๋ยวนะคะ เรายังไม่ได้กดบันทึกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวนะคะ เรายังไม่ได้กดเผยแพร่เลยค่ะ เราใจร้อนไปค่ะ กดเผยแพร่ก่อนนะคะ อยากเห็นของ Banner ใหม่ของตัวเองมากค่ะ ไปที่ช่องนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นอยู่บนหน้าจอ iPad นะคะ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือหน้าจอ iPad แต่เราจะไปดูหน้าช่องใหญ่นะคะ วันนี้มาดามบ้านนาออกมาในแนวสวยหวานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ World Wide Web ค่ะ กด refresh หนึ่งครั้งนะคะ นี่คือภาพที่เราจะเห็นบนหน้าจอเต็มๆค่ะ ในคอมพิวเตอร์จะมองไม่เห็นสีหลังคาบ้านปกช่องนะคะ จะเห็นแค่ภาพ Banner ค่ะ วันนี้เราก็จะได้หน้าปกมาดามบ้านนาสไตล์สวยๆหวานๆสำหรับสาวที่เน้นสวยหวาน ลองทำดูนะคะ หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคต ซึ่งจะทำไว้ให้ดูเยอะมากๆเลยนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ